ข้างไปครับ
โอ้โหตอนนี้ผมได้คำเดียวเกมแรกกันมันครับระหว่างทีมโรมิโยเบรนัมบูกาโดกับรวมกับเพื่อนโรมิโยมาในเสื้อสีขาวศูนย์หน้าศูนย์หลังหล่อทุกตัวบอกได้คำเดียวตอนนี้บอลยังอยู่ที่โรมิโยเบรนัมบูกาโดพาบอลขึ้นมาทางกาซ้ายแล้วก็จ่ายขึ้นมาทางกาขวายังไงยังไงคลึงไปคลึงซ้ายคลึงขวาคลึงหน้าคลึงหลังโยกซ้ายขวาซ้ายโยกในสนามเด้ออ่ะขวาซ้ายขวาสับยับเลยในทีเดียวแล้วลงนี้โอ้โหเหลือจะเชื่อครับแกตั้งให้เพื่อนแต่ไม่รู้เลยประตูไปไหนไม่รู้โล่งๆแกยังทำไม่ได้บอกได้คำเดียวว่าอัสตอฟิรุลลอฮ์อัลลอซีบอัลลอฮ์ยาตวนกามีอากูลูปอดอกเบเด้แน่นอนตอนนี้ดอกเบเด้
โอ้โหเอาเลยครับขยับมากันต่อเลยครับลูกนี้ครับออกบอลมากันอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้เนี่ยและเอาละครับตกมาทางขวามาเลยครับมีจับเลยจี้จี้แล้วขยี้เอาละครับลูกนี้โต้มากันต่อครับทางด้านของโรมิโยโรเอ๋ยโรมิโยโรเอ๋ยโรมิโยเอาละครับขยับบอลมากันต่อครับโรมิโยครับตรงนี้ครับขยับขยื่นแล้วตกมาทางซ้ายเอาละครับตรงนี้ก็ขยับมากันต่อครับตรงนี้จับบอลเอาละครับลากเข้ามาขยับขยื่นแล้วทางซ้ายรอขวาแต่งแล้วก็ไหลมาใส่ซ้ายหลุดออกหลังไป
โอ้โหอัลลอฮ์อีบายโยแกยิงไปไหนไม่รู้แต่ที่รู้บอกได้คำเดียวทุเบกับสลัว
นี่ครับ
เอาแล้วตอนนี้ครับมาแล้วรวมเพื่อนกันสวนกลับตับรวมเพื่อนพาขึ้นมาหมายเลขเจ็ดฝากมาที่กลับขวาเจ็ดเติมมาแล้วก็ใส่ขวาแล้วก็กำลังจะโดนสวนกลับแม่แกยังสกัดมาได้แล้วบอลยังอยู่ที่รวมเพื่อนรวมเพื่อนบอลยานบอกว่ายังยังยังอยู่ยังไม่ออกรวมเพื่อนขึ้นหลังตั้งกันใหม่ที่ปลากันหลังครับคนนี้นะครับเปิดมาทางกลับซ้ายให้กับหมายเลขเจ็ดกำนันสไตล์บอกว่าคำเดียวว่ามาแล้วแล้วก็ดาวสองใส่ซ้ายโอ้โหยัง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 อยู่นะเชียร์ตัวเองจ๋าโรบิโยเบนนัมและกัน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 บุคาโด
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับต้องบอกเลยว่าตามหลังอยู่หนึ่งตุงครับตอนนี้ทางด้านของ โรเพื่อนเอาละครับออกบอลมาทางซ้ายครับทางด้านของโรมิโยครับตรงนี้ครับเปลี่ยนบอลมากันอีกครั้งเอาละครับจับบอลมาไหลมาทางขวาเอาละครับตรงนี้จับและขยับขยื่นแล้วเท้าซ้ายด้วยเอาละครับเปลี่ยนแกนบอลมาทางซ้ายครับตรงนี้ต้องจี้เข้าซ้ายไหลเข้ามาเอาละครับจับบอลด้วยซ้ายมาได้ทะแยงบอลมาจับแล้วแล้วก็ปังแล้วก็ปังแล้วก็ไหลแล้วก็ใส่เอาละครับจี้มากันต่อครับลูกนี้จับจังหวะมาทางซ้ายรออยู่แล้วจับเล่นดึงใส่บิดเอาละครับบิดเข้าซ้ายลูกนี้ก็จับจังหวะเปลี่ยนแกนมาทางขวามาแล้วนะโรมิโยอัลฟาเอาละครับขยับขยื่นแล้วตรงนี้จับได้ดึงไหลมาทางขวาแล้วก็เอาละครับริมเส้นเก็บบอลเอาไว้ได้ครับตรงนี้ครับตีบอลย้อนกลับมากันอีกครั้งครับ
โอ้โหได้โปรยีปากการอครับแกบอกจับบอลไม่นานเพราะอะไรเดี๋ยวโดนคนภาคแซวยับนะครับแกก็เลยปล่อยบอลไปทางกราบซ้ายแล้วนี้ลงๆดวนเดียวแล้วก็ใส่ขวาเรียบเรียบเรียบ
Go
เรียบ
go
เรียบ
go go
ร้ อยโก
เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของอับดุลลอฮ์ครับยิงเข้าไปครับโอ้โห
อับดุลเล่ถามอะไรตอบได้
โอ้อับดุลลอฮ์นะครับอันคำเรียกครับอับดุลลอฮ์
นี่ครับ อับดุลเอ้ย ทำอะไรตอบได้
ได้
ทุกอย่างรู้จัก
รู้จัก
นี่อะไร
อากู
<laughs>
เรามาเล่นอะไรกันวะเนี่ยเอ้าไปกันต่อรวมเพื่อนครับรวมเพื่อนโดนไปสองดอกแล้วตอนนี้สองต่อศูนย์ครับขึ้นไปด้วยเอาแล้วครับสองศูนย์ สองศูนย์ครับรวมเพื่อนโดนโรบิโยเป็นอาบูกาโดครับโรบิโยเรียวตอนนี้ตั้งรับแล้วแกบอกหาบอลไม่เจอครับบอลมันอยู่ไหนตูเบสิลกาลลัว เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวมาแล้วครับแต่คนดีคนเดิมครับยังเป็นโปรยิปากาโรครับโปรยิแกยืนโกแกชอบดึงแกชอบดันทั้งดึงทั้งดันบางวันดึงดึงบางวันดันดันเราละสลับกันดึงดันดึงดันแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห ตูเบกัสลัวครับ
ไปยิไปยิไป
โอ้นี่ครับใบยีคนนี้ก็สาวดูไว้ครับโปรยิปากาโรโอ้โหอย่าให้แกยิ้มเพราะทุกดอกที่ยิ้มคือสดากะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วรวมเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาทางกลับขวารวมเพื่อนนะครับต้องได้ลูกแรกก่อนนะครับรวมเพื่อนรวมเพื่อนจ่ายมาแล้วก็หลุดมาสองเพื่อนกลางเติมขวาเติมซ้ายเติมหน้าเติมแต่ไม่มีใครเติมไม่รู้จะจ่ายให้ใครยังไงยังไงยังไงยังโอ้โหควายมาสวยคืนหลังมาตั้งกันใหม่ที่โออาน่าโออาน่าจ่ายขึ้นมาหมายเลขหกหมายเลขหกจับบอลได้ทางซ้ายแล้วก็ใส่ขวาโอ้โหแปยังอยู่ครับโปรยิปรอยังสกัดได้ยังได้ลูกอะไรก็แล้วก็แล้วก็ก็คอนเนอร์
เอาเลยครับเริ่มมาจากทางด้าน corner ครับนี่ครับเอาเลยครับลูกมาลูกนี้ครับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับนี่ครับเวลาเหลือไม่มากแล้วตุ้มแรกต้องมาก่อนเลยครับเอาละครับจับบอลมากันต่อครับจับแล้วก็ดึงไหลย้อนมากันอีกครั้งเอาละครับไหลมาทางขวาจับสุดไปเท้าเอาละครับลูกนี้จับบิดขยโยกโยกโยกย้ายใส่เอวเอาละครับลูกนี้มาแล้วโรบินโญ่อาว่าตีบอลย้อนกลับมาเอาละครับเปลี่ยนแกนมาทางขวาจับบอลมากันอีกครั้งแทงทะแยงบอลมาเอาละครับจับได้แล้วแล้วก็แล้ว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 เกือบไปครับลูกนี้ฮูเอบีเอสทำงานกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหเอาตรงๆว่าแกไม่รู้จะเล่นบอลหรือยังไงครับวิ่งไม่ทันครับเร็วกว่าบอลครับ Fast and Furious ก็แค่นี้ครับหมายเลขสิบนะครับโอ้โหอันนี้ขนาดพงล้ำหน้าแกวิ่งขนาดนี้ครับบอลยังตามหลังนะครับบอกได้คำเดียวตอนนี้รวมเพื่อนมาแล้วมาแล้วเอาไว้ใส่เอาไว้สุดนะครับตอกส้นมาติดแล้วครับโรบิโยเบนบุกาโดมาแล้วสวนกลับมาโอ้ไขว้ไม่ได้ครับโอ้โหบอลมันโดนไม่ดีแล้วก็ติดรวมเพื่อนรวมเพื่อนอะไรจะสวนกลับมาเลยเข้ามาเข้ามามาส่งสิกีฬาโอ้คุยปิโยละเด้คุยปิโย ตาดอกปิโยลูเวแล้วอันนี้ใครลูเวไหมโอ้โหมาแล้วครับโปรยิปกรอครับจับบอลได้แกปล่อยทันทีเพราะรอคนภาคกัดอยู่
เอาเลยครับขยับมากันต่อครับตอนนี้ครับทางด้านของเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับนี่ครับเปลี่ยนบอลมาเอาเลยครับจับมาลุนเดียวแล้วเดียวเดียวแล้วก็ใส่ปิดโยกแล้วก็ go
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 go go
go go สามประตูต่อศูนย์เหลือจะเชื่อครับตอนนี้ กับสิบวิสุดท้ายบอกได้ครับเดียวว่าสิบเก้าแปดแล้วรอจานครับรอจานจานบอกว่าช้อนยังไม่มาแล้วก็เรียบร้อยจบเกมเป็นนะว่าทีมโรมิโยแบนาบูคาโดเอาชนะรวมเพื่อนด้วยสกอร์โคตรมันซ้ายขวาซ้ายมันโยกอยู่ใน
เฮ้ย
flow เออขวาซ้ายขวาเดอะโฟอยู่ในโยกอะไรวะเนี่ย
ขวาซ้ายขวา
สามศูนย์ครับโรมิโยแบนาบูคาโน